นี่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ ปล่อยช้างให้รีแลกซ์สักการเนาะ ยัง แบบถึงจะปล่อยอย่างนี้ให้ฝรั่งอยู่แบบไกลๆเนาะเพื่อยังไม่ให้ฝรั่งเข้าใกล้เพื่อไม่ให้การติดเชื้อนะครับเดี๋ยวมันติดเชื้อของน้องด้วยนะน้องตัวเล็กนะครับ ขวัญเดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอให้นะตอนนี้อยู่นี่น้องสาย นี่เข้ามาครูเคลียร์ เต็มเลยนะครับ เดี๋ยว นี่ ปล่อยรีแลกซ์มาสักนิดสองนิดนะเพื่อให้มันคุ้นชินนะครับ ให้ฝรั่งได้ดูกันนะครับ ดู นี่เอาดูคุณแม่นะครับคุณแม่ได้ใจกว่าคนเลย กินเยอะนะที่จริงอ่ะ เยอะ ถ้าได้ นี่ก็เหลือประมาณนี้เนาะโบอี้ก็กินเกือบเกลี้ยงนะครับ แล้วก็สองพี่น้อง ตามแม่นะนี่น้องสายแม่ตัวนี้นะไอ้ของขวัญแม่ตัวนี้โอ้แม่ใหญ่นะ แม่เนี่ยอายุก็เยอะกว่าผมอีกครับ ว่า มันจะเกิดกับผมเนาะ แม่เนี่ยแต่น้องแม่ปลาเนี่ยเกิดหลานผมนะ อายุยังน้อยเลยนี่ ตัวนี้มีลูกหลายตัวแล้วนะครับ สามแล้วเขาบอกว่าสามตัวแล้วเนาะ แต่แม่ปลานี่มีแค่ตัวเดียวอยู่เนาะ นี่ ของขวัญนั้นเดินเล่นเป็นเล่นไปเถอะเอ๊ะ อันนี้นี่ นี่ อยู่เอากอดแม่มันกลัวนะ กลัวผมตั้งแต่ <laughs> เจอกันแรกๆเลยเนาะ มีปัญหานะเหมยอยู่นู่นโบอี้อยู่นู่นนะดู ด้วยแหละ อ๋อ นี่คือลำดับ แต่มันก็ชอบอยู่ตรงนี้ ก็มาเล่นคลอเคลียร์กันนะครับ บาก็มากินด้วยเมื่อกี้ไม่กินนะ เห็นเขากินมันก็กินด้วยกินไปเลยเลย นี่ครับ นี่ คือครอบครัวกันเลย ปล่อยให้มันคุ้นชินกันนะไม่รู้ว่า นาเก้จะย้ายหรือเปล่า เขาจะย้ายเจ้าของจะย้ายไหมไม่รู้นะเดี๋ยวเราดูกันนะครับ เจ้าของย้ายเราจะไม่เห็นแล้วนะ ย้ายพร้อมเขา เขาก็น่าจะย้ายพร้อมกับผมกลับไปเนาะพอเดือนหมดนี่ผมก็ จะน่าจะกลับแล้วเนาะ จะกลับไปกลับบ้านแล้วนะไม่ดูแล น้องชายแล้วก็ แม่ปลาแล้วนะเดี๋ยวให้เจ้าโบนะกับ ควานมาใหม่ควานวาเฮนะครับมาได้หนึ่งเดือนแล้ว มาดูแลแทนนะครับ พอเป็นเจ้าของเนาะถ้าเป็นเจ้าของมาดูแลเราก็แบบสบายใจหน่อยนะครับ ถ้าไม่ใช่เจ้าของนี่แบบเราไม่สบายใจเนาะ ไม่ดูแล แบบถ้าเป็นเจ้าของเราก็จะได้ดูแลกับติดๆนะครับ ดูแลเพื่อให้ความปลอดภัยเลยยังไงด้วย เพื่อความปลอดภัยด้วยเนาะ นี่ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะ นี่ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบายครับ